มื้อนี้เมนูต้มข้าวพี่น้อง ต้มข้าวเปียกใส่ดูกหมู พู้นน่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ดูกหมูติดซี้นจักหน่อย ข้าวก็เริ่มอันนั้นแล้ว เริ่มไข่แล้วพี่น้อง แต่ว่าปรุง อั่น เครื่องปรุงเอาลงแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็สิจักหน่อยท่ารอใส่ผักซังส่ายนะพี่น้อง กวนไปเรื่อยเพื่อว่าบ่ให้ติดข้าวติดหม้อนะพี่น้อง ข้าวเริ่มเป็นรูปไข่แล้ว พุขึ้นแล้ว ก็ใกล้สิได้ที่เนาะพี่น้อง ข้าวก็เริ่มพุขึ้นแล้วเนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีเห็นบ่ กล้องอาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันถูกอายหม้อเนาะ ผักซังส่ายลงพี่น้อง เห็นบ่ เพื่อว่าเพิ่มความหอมข้าวเนาะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว
พอละ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
บ่ต้องใส่หลายครับ
ใส่พอหอมหมดแล้ว
ใส่พอหอม แล้วคนคนคนมันเข้ากัน ต้มข้าวเปียกใส่ดูกหมูพี่น้อง แซ่บแซ่บ
คนจนแตก คนจะเริ่มต้มจนแตกเอเล่ อ่ะ
แตกเอเล่เลย เห็นบ่ โอ้ย ร้อนร้อนใหม่ใหม่เลย ใส่ไข่พะโล้อีกพี่น้อง กินกับไข่พะโล้เนาะ แซ่บแซ่บนำกันเนาะมื้อนี้
อืม
มาเด้อครับ มื้อนี้มากินนั่นต้มข้าวเปียกใส่ดูกหมูแบบบ้านๆครับ
ไข่
ร้อนๆใหม่ๆนำกัน
ไข่พะโล้พร้อม
พะโล้ไข่ไข่พะโล้หน่วยหนึ่งครับ
อืม
อากาศหนาวครับ คือเก่าละดูแลสุขภาพให้ดีเด้อครับ กินนำกันร้อนๆนี่เห็นบ่
ฮ้อนเด้อ
กล่องจักหน่อยนะอืม
อืม
ตรงๆ
อืม
กินนำกันครับ ต้มข้าวแบบบ้านๆครับแซ่บๆ สุดยอด เมนูเฮ็ดง่ายมากครับใส่อั่น ผักสังไสหอมๆครับ อืม ฮ้อนก็เลยสิลวกปากพี่น้อง อายโทษๆเด้อ อืม อร่อย ดูกหมู ดูกหมูติดซี้นพี่น้อง กินต้มข้าวแล้วสิออกงานต่อพี่น้องกบข้าวโพดได้มื้อนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับช่องน้อยๆของหนุ่มตั้มบ้านนาครับกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ ครับ อืม คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปแล้วเนาะพี่น้องเบิดแล้ว อิ่มแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ โชคดีอย่าเจ็บอย่าจนไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย